มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนโลก ไม่ใช่ดาบ ไม่ใช่ทองคำแต่คือหมึกบนกระดาษ เมื่อกว่า 600 ปีก่อน มนุษย์คนหนึ่งชื่อ โยฮันกูเทนเบิร์ก หรือโยฮันเนสกูเทนเบิร์ก ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าแท่นพิมพ์ขึ้นมา มันดูเหมือนเครื่องไม้ธรรมดา แต่แท้จริงแล้ว มันคือประตูแห่งยุคใหม่ของมนุษย์ทุกคน ก่อนหน้านั้น หนังสือทุกเล่มต้องขัดด้วยมือ ใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะเสร็จเพียงเล่มเดียว มีเพียงนักบวชและชนชั้นสูงเท่านั้นที่ได้อ่าน ความรู้คืออำนาจที่อยู่ในมือคนไม่กี่คน แต่แท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์กเปลี่ยนทุกอย่าง มันทำให้คำพูดของคนหนึ่งสามารถเดินทางข้ามโลกได้ ทำให้แนวคิดหนึ่งกลายเป็นปฏิวัติทางศรัทธาและความคิด ตั้งแต่การเกิดของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา จนถึงการปฏิรูปศาสนาในยุโรป ในศตวรรษที่ 15 หนังสือไม่ได้เพียงแค่ของสะสมอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเสียงของมนุษย์ทุกคน กูเทนเบิร์กไม่ได้เพียงพิมพ์ตัวอักษร เขาพิมพ์อิสรภาพของความคิดลงบนกระดาษ และจากจุดเล็กๆ ในเยอรมนี เสียงของหมึกนั้นแพร่กระจายไปทั่วโลก เปลี่ยนวิธีที่เรารู้จักกัน อ่านกัน และเข้าใจกันมาจนถึงวันนี้ ทุกครั้งที่คุณเปิดหนังสือหนึ่งเล่ม ทุกครั้งที่คุณอ่านบทความ หรือแชร์ความคิดของตัวเองบนหน้าจอ คุณกำลังสืบทอดมรดกของชายคนหนึ่ง ที่เชื่อว่าคำพูดของมนุษย์ควรเป็นของทุกคน แท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์กอาจเก่าคร่ำคราแล้ว แต่เรื่องราวของมันยังคงถูกเขียนใหม่ ทุกครั้งที่มีใครคนหนึ่ง เริ่มอ่านอีกครั้ง